เห็นไหมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่เซเว่นหน้าเซเว่นนะครับเราจะไปเอาทุเรียน เขาบอกว่าพันธุ์พรีเมียมนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาทุเรียนด้วยกันนะครับในเซเว่นนะครับเซเว่นมีขายทุเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันวันนี้ทั้งเปิดทั้งแกะ แล้วก็ทั้งกิน เลยนะครับไปดูครับ นี่ครับเซเว่นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ เห็นไหมครับ ทุเรียนจากเซเว่นจ้า กินหอม ไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปแกะรีวิวกัน แต่กลิ่นหอมมากครับ
กินหอมจนอยากกินตอนนี้อยู่
เรามาดูทุเรียนเกรดส่งออกจากเซเว่นครับ ดึนดึน ดึนกี่ลูกครับ
3 ลูก
3 ลูกครับท่านผู้ชม
ลูกใหญ่ลูกเล็กลูกกลาง
นี่ ขนาดเท่านี้ครับ แม่ถ่ายรูปไปด้วย
ลูกใหญ่อันนี้ลูกกลางอันนี้ลูกเล็ก
ถึงไหมเนี่ย50 กิโลเนี่ย
อันลูกเล็ก
แม่ จะถึงไหมเนี่ย
ก็ขอตรงนี้มันเสียหรือเปล่า
ทำไม
อันนั้นเนี่ยดำๆอ่ะ
ไม่รู้โอเค
ต้องขอดูถ้ามันเสียบางลูกเขาจะ
นี่ ไม่เป็นนะครับ
ไม่เป็นอะไร
เราไม่รู้ว่า ทุเรียนสุกมันเป็นยังไง อันนี้ต้องกินได้หรือเปล่า แม่ดูเป็นไหม อันนี้ยังแน่นอยู่ปะ
ถ้ามันตก
มันต้องบุบ แบบว่ามีช่องว่างอะ
ทะลุกล่อง เป็นบูโบ แซม
แม่มาดูกล่องนี่สิ
เลมอน
กล่องเป็นรอยหนามเลย นี่เป็นรอยหนามเลย
ชิงทุเรียนในแพนเวียซอมบี้มันก็หนาวอย่างนี้แหละ
เหรอ นี่ครับจำนวน3 ลูกครับ
ซอมบี้
ราคาเท่าไหร่นะ 1,700 1,800 ใช่ไหม
ใช่
อย่างเงี้ย
อันนี้เพนไม่รู้
ดูครับ
อันนี้ลูก
คุ้มหรือไม่ ตอนนี้เรายังปอกไม่เป็นนะครับเราอาจจะต้อง
อันนี้เล็ก
search YouTube แต่ว่า
เล็ก
เหมือนมันยังไม่สุกนะครับ
กลางใหญ่ น่าจะยังไม่สุกเพราะว่าผิวมันยัง
เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูเต็มเต็มตาเลย
เขียวๆอยู่เหรอพ่อ
เดี๋ยวจะผ่าให้ดูเต็มเต็มตาเลย
นี่ครับ
ตรงนี้เหลือง
หารอบๆเลยแม่ อันนี้ประมาณกี่โลแม่คิดว่า
น่าจะสัก5 กิโลนะ
อ๋อแต่มันใหญ่เนาะถ้าเราดูแล้วอะ ตัวนี้ใหญ่
อันนี้สัก3 กิโล ประมาณลูก
หอมชื่นใจเลย
อันนี้ลูกนี้หอมลูกนี้หอม
ทั้งหมดนี้นะครับ
ลูกนี้ หอมสุด มันก็ชื่อลูกนั้น นี่หอมสุด
ดูยังไงเกรดส่งออกนะครับก็อาจจะต้องอะไรโอ้
เป็กก็โดนครับ
<laughs> อาจจะต้องไปวัดกันที่ตอนปอกนะผมว่า
เป็กก็โดนพ่อโก
ท่านผู้ชม ใช่ไหม ไหน มี <laughs> มีกลิ่นแล้วใช่ไหม
ปอง
มันต้องปลุกไม้เลยอาจจะต้องทิ้งไว้อีกสักวัน เป็นไง
ระวัง
ของเราจะรีวิวทั้งทีเราจะรีวิวแบบละเอียดเลยนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูนะครับโดยการชั่งน้ำหนักนะครับ ว่าน้ำหนักเนี่ยมันเท่าไหร่
ปีสูงสุดได้กี่กิโล
ได้เยอะครับอ่ะทีละลูกก่อนหรือว่าทั้งหมดแม่
ทีละลูก
อ่ะลองเอานี่คล้องก่อนว่าอันเนี้ยมันมีน้ำหนักไหม นี่ครับปล่อยเลยปล่อยมือเลย ขึ้นประมาณ 0.01 ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ
ไม่มีน้ำหนัก
ไม่ขึ้น
ถึงจะขาดก่อน
นี่ช่องเรานะครับรีวิวทั้งทีเราจะรีวิวจริงเลยนะครับว่าทั้งหมดกี่กิโล นะครับนี่โดยใช้ไอ้ที่อันนี้น้ำหนักนะครับชั่งน้ำหนักของกระเป๋านะครับมา
เลย
หาให้ทายครับว่าจะหนักเท่าไหร่ครับเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าไซส์แบบทั้งหมด10กิโลนะครับ อึ๊บ ขึ้นไหมครับ
8 กิโล
ขึ้นไหม
8 กิโล
เท่าไหร่มองไม่เห็น
8 กิโล
ไอตัวแบต มันหมดนะครับมันก็เลยขึ้นไม่ได้ตอนนี้เราเปลี่ยนแบตเรียบร้อยละ ตอนนี้นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าทุเรียน3ลูกนี้จะมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับแม่ จริงเหรอเนี่ย
18 กิโล
18 กิโลเลยเหรอเห็นแค่เนี้ย โอ้โห
ไม่จริงมั้ง
ก็ว่านี่ลูกเดียวนะครับ8 โลอ่ะแม่
อ่ะ8ลองดูนะว่ามันจะจริงไหม
นะครับ ไม่รู้ว่าเราชั่งแบบนี้มันจะถูกต้องไหมนะครับเพราะว่าเราไม่มีกิโลชั่งนะครับเราก็เลยใช้วิธีแบบนี้
จาก ครัวมันรุด
ควันหลุดแล้ว นะครับ เราจะได้กินดีไหมครับ กับไอรีวิวเนี่ย คือต้องบอกว่าถ้าเกิดเรารีวิวแบบของจริงนะครับ ถ้าเราได้รีวิวคือละเอียดเลย
เมื่อกี้8นะ
ครับ8ละ เดี๋ยวอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่มั้ง
ทำไมอ่ะมันถึงไหม3 โลไม่ถึงไหม
ไม่น่าถึง2 โล
เนาะ ไอตรงนี้อาจจะไม่ได้เนี่ยไม่น่าใช่นะ3 โลนะชั่งไอตัวนี้นะครับก็คือเป็นดัมเบล
อันนี้ 4 โลครับ
4 โลแล้วก็ตัวไอ้ด้ามจับด้วยครับ มันต้องขึ้นประมาณ5 โลครับ4 โลกว่าเกือบ5 โลพอไหม
ไม่
ดูว่าถูกไหมไม่ใช่ละ ตัวนี้ขึ้นตั้ง9เลย
แค่4 โล
ไม่ใช่ ครับจริงๆมันประมาณ4 โลเองขึ้น9หรือว่า unit มันไม่ถูกเปลี่ยนหน่วยครับเนี่ย KG ครับต้องเป็น KG ตอนนี้ประมาณ นี่ครับ ประมาณ
4 โลเกือบ 5 โล
4 โลครับ4 โล 3ครับเพราะว่าเป็นด้ามจับด้วยของดัมเบลถูกต้องละ เมื่อกี้เราลืมเปลี่ยนหน่วยนะครับ เปลี่ยนหน่วยแล้วเป็น kg นะครับ นี่
KG
อันนี้ตอนที่เราสั่งเขาบอกว่าประมาณ10 กิโลนะครับ10 กิโลถึงไหมครับโอ้โหแต่ลูกใหญ่มากเต็มกระเป๋าเลยนะครับพี่น้อง โอ
โอ้
้
ตุ๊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 
แต่ว่าหลังจากที่เราเคาะเบื้องต้นเนี่ยคือ มันเหมือนมันยังเขียวอยู่นะครับเหมือนแน่นอยู่นะครับ มันยังไม่สุก เราจะต้องทิ้งไว้แต่ตอนนี้เราจะชั่งก่อนซึ่งจริงๆมันก็มาก่อน1 วันเนาะมันอาจจะหายไปน้ำหนักหายไปบ้าง จัดการแม่10 โล10 โล10 โลอุ้ยหนักเหมือนกัน
8 โล
อ๋อประมาณเหลือ8 โลครับ นี่ครับ8 โล 2
8 โล 23
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันก็มาหลายวันแล้ว
นี่ครับ
ส่งเดินทาง
ได้3 ลูกครับรวมแล้วประมาณ8 โล 2นะครับผ่านไป2 วันเมื่อวานกับวันนี้แต่ว่าตัด ตั้งแต่อีกวันหนึ่งเนาะน่าจะประมาณ3 วันละถึงตรงนี้นะครับ
3-4 วันเนาะ
รวมกับตัดที่สวนนะครับ เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้น่าจะได้กินก่อนนะไหมเนาะ
อุ้มขึ้นอุ้มลงจนแควน
หน้าตาทุเรียนเกรดพรีเมียมนะครับ เราก็ไม่เคยรู้เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
ก็ประมาณเกือบ เท่าไหร่ 2 คืบเงี้ยเหรอ มันจะเป็นยังไงเนาะ
ก็ถ้าเกิดเราวัดนะครับ ขนาดถึงตุดก็ประมาณ10 นิ้วนะแม่เนี่ย
อือฮึ
10 นิ้วอะ
อืม
10 นิ้วกว้างอะ ประมาณ8 นิ้วอะ นี่คือขนาด1ลูกนะครับ อันนี้ก็ประมาณ8 นิ้ว แต่ถ้าเป็น เราเห็นข้างนอกเนี่ยมันจะโล180เนาะ ข้างนอกไซส์มันก็จะเล็กๆแบบนี้นะครับ ถ้าไซส์นี้เอามาชั่งก็ น่าจะ500-600หรือเปล่า แต่เราไม่รู้นะครับว่ามันจะอร่อยไหม ต้องรอชมนะครับ EP 2นะครับ ปอกทุเรียนนะครับ รีวิวกินเลยนะครับ